คุณครูยุวดี กุลนาฝาย เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของคุณพ่อหล่า คุณแม่ทองสุข งอกศิลป์ เกิดที่บ้านเลขที่ สองสามหก หมู่ สิบสาม ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกสองทับสี่ ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่โรงเรียนบ้านเล่าวิทยาคาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ที่โรงเรียนสาคริตวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง บรรณารักษศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วิทยาลัยครูนครราชสีมา ครุศาสตร์บัณฑิต คบ บรรณารักษศาสตร์ ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายสำเนียง กุลนาฝาย มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นางวรินทราคงสูงเนิน ปัจจุบันประกอบอาชีพพยาบาล ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการที่โรงพยาบาลชัยภูมิ และนางสาวเกวรินทร์กุลนาฝาย ปัจจุบันประกอบอาชีพพยาบาล ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการที่โรงพยาบาลชัยภูมิ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ได้รับตริตาภรณ์ช้างเผือกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับทวีติยาภรณ์ช้างเผือกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลาเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประวัติการรับราชการ คุณครูยุวดีกุลนาฝาย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาไฮ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยหมากแดง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ จนถึงปัจจุบัน อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยคู่เคียงเพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร